สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกก็ดูได้นะคะ ดูตามชาร์ตนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ถ้าใครไม่ทราบว่าตัวเองเป็นชาวราศีอะไรนะคะ อาจารย์จะวางชาร์ตไว้ตรงนี้ก็ดูกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักนะ รายปักษ์กลุ่มเนื้อหาแต่ สิบหก สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม แต่เรื่องราวความรักบางทีมันอาจจะ ยืดเวลา ความต่อเนื่องของวิถีชีวิตคนเรามันก็อาจจะไม่ได้ว่าจะเป๊ะๆอยู่แค่ สามสิบเอ็ด สิงหาเนาะโอเค เรามาดูพลังงานพื้นดวง อดีตปัจจุบันอนาคตอันจะเกิดขึ้นของชาวพิจิกความรักของท่านตอนนี้เป็นยังไง ที่ผ่านมาเป็นไงอะไรจะเกิดขึ้นนะ อาจารย์เป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้ท่านนะ ท่านได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่ อัศวินไม้นะ พลังงานธาตุไฟขึ้นสองใบเลยเนาะ ราชา ราชาไม้แล้วก็ The Emperor Abundance สามถ้วย Wheel of Fortune Chariot ราชาเหรียญ Princess of Wands เจ้าหญิงถือไม้ Nine of Cup พลังงานเก้าถ้วย อืม โอเคนะคะ ก็มองภาพรวมไพ่ก็ ก็มองว่าดีราคาแบบนี้นะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ก็สื่อถึงชาวพิจิกอะนะ โดยตัวตนที่แท้จริงเป็นคนที่จิตใจดีนะคะเป็นใจดี พิจิกธาตุน้ำเนาะ พลังงานราชินีพระจันทร์ที่จริงราชินีพระจันทร์น่ะ นะคะดาวจันทร์จะครองราศีกรกฎก็อาจจะเป็นได้ธาตุน้ำแต่ตามทักษะดาวจันทร์ก็จะเป็นธาตุดินนะคะเพราะฉะนั้นมองความหมายของ ราชินีพระจันทร์ที่ขึ้นเนี่ยอาจจะแปลว่าอยู่ในช่วงของการลังเลการตัดสินใจก็ได้ นะคะแต่ท่านก็เป็นคนมีเสน่ห์เนาะที่มีคนเข้าหาเยอะ อยู่ที่ท่านกำลังตัดสินใจในการเลือก คนที่เข้ามาก็ได้นะคะค่อนข้างช่วงนี้มีเสน่ห์แรงอาจารย์มองเห็นไหมไพ่บุคคลแบบ ขนาบข้างซ้ายขวา อืมเข้ามาหลายคนก็ได้ และอาจจะมีทั้งคนเก่าที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ก็ได้ อาจจะอยู่ในปัญหาความรักซ้อนนะชาวพิจิกแต่เป็นความรักซ้อนที่ท่าน จะต้องตัดสินใจเลือก นะว่าท่านจะเลือกแบบไหน หรือแม้กระทั่งถ้ามองในเรื่องการงานเนี่ยก็กำลังจะมีงานเข้ามาหลายงานที่ทำให้ท่านสับสนอยู่ก็ได้ว่า จะเอายังไงจะทำที่เก่าหรือจะไปที่ใหม่ก็ได้ดูแบบนี้นะคะ แต่นั่นแหละค่ะโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ที่เราจะต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจทุกเรื่องเลยช่วงนี้นะคะ ของชาวพิจิกนะ ถ้าเป็นความรักอาจารย์จะแปลอย่างนี้ท่านอาจจะ มีใครเข้ามาที่ค่อนข้างมีอำนาจบารมีเนาะเดียมเพลอราชาเหรียญมีเงินมีฐานะอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือไม่ก็อาจจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อืมนะคะหรือเจ้าของธุรกิจ ที่ร่ำรวยก็ได้นะคะ แต่บางคนก็บอกว่าอาจารย์ดูแต่ดวงผู้หญิงเหรอคุณต้องสลับกันด้วยนะในความหมายที่อาจารย์พูดถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็ต้องมองว่าผู้หญิงที่เข้ามาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ หนึ่งนิสัยค่อนข้างเหมือนผู้ชาย อ่านะคะเขาก็มีเสน่ห์แหละแต่เขาจะห้าวๆลุยๆหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีอาจจะมากกว่าคุณก็ได้อะไรประมาณนี้คุณต้องมองกลับแบบนี้ด้วยนะคะแต่ถ้าคุณเป็นหญิงเนี่ยมันก็จะง่ายเพราะว่าไพ่มันจะออกในแนว ในแนวสื่อถึงผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแต่เราสามารถที่จะแปลกลับนะเวลาเวลานักพยากรณ์ทุกคนที่พูดล่ะค่ะเขาจะพูดในแนวผู้หญิงแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องสลับคำพูดนะ ปรับเข้ากับตัวเองไปได้เลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาแบบ แบบดีอ่ะแล้วอาจารย์มอง เป็นคู่แท้ได้เลยนะที่จะเข้ามาเนี่ยเพราะว่ามีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา มันหมายถึงการสร้าง อนาคตชีวิตคู่ Family นะหมายเลขสิบทุกใบ ยกเว้นสิบดาบนะสิบถ้วยสิบเหรียญนะคะ สิบไม้เท้าก็ยังถือว่าใช้ได้มันคือความผูกพัน สิบ Wheel of Fortune คือคู่แท้คู่แต่ชาติปางก่อน ที่จะเข้ามาเพียงแต่ความรักอ่ะมันมีได้หลายปัจจัยได้หลายคนที่จะเข้ามาเป็นช้อยอยู่ที่คนที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกถูกต้องตามบุญวาสนาเราหรือยังนะอืมอาจารย์มองเที่ยวนี้น่าจะเลือกถูก เพราะไม่งั้น Wheel of Fortune กับราชาไม้เท้าเก้าถ้วยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสรุปที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะคะเก้าถ้วย เก้าถ้วยไม่ได้แปลว่ารักซ้อนเสมอไป อืมนะคะมันแปลความสุข ความสมบูรณ์แบบด้วยนะคะเพราะขยายด้วยหมายเลขสิบ Wheel of Fortune นะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะรุก แล้วก็ต้องการความชัดเจน จากท่านนะ แต่อาจารย์ดูชาวพิจิกนั่นแหละที่ชัดเจนหรือเปล่า อาจจะมีใครคนเก่าที่คุยมานานแต่ไม่ชัดเจนสักทีแต่เราก็ห่วงใยเขา แต่เราก็ต้องการชีวิตที่มัน มันโอเคมากกว่านี้ที่มันเห็นว่า อืมไม่ใช่คบกันแบบเขาเรียกว่าไม่มีเป้าหมายไม่มี อะไรที่มันเป็น รูปธรรมอืม เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นช่วงที่ตัดสินใจซึ่งอาจารย์มองการตัดสินใจเลือกเนี่ย ไพ่ขยายคุณหนึ่งคนที่จะเป็นคู่คุณจะต้องนี่แหละลักษณะ มีฐานะ แก่กว่าคุณเนี่ยยิ่งดี อืมนะคะแต่ถ้าไม่แปลว่าแก่กว่าแปลว่ามีประสบการณ์ในชีวิตมีความเก่งมีความสามารถ อาจจะเป็นวิศวกรทหารตำรวจเป็นชาวต่างชาติอะไรก็ว่าไปเนาะเลือกได้เลยค่ะท่านจะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ ท่านต้องการปรารถนาอย่างมากมายไม่ว่าจะเข้ามาเป็นอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะไพ่ The Emperor หรือเป็นชาวธาตุไฟ อัศวินไม้ราชาไม้ก็มีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินก็มีนะคะก็จะเป็นราศีพฤษภกันมังกรหรือแม้กระทั่งกรกฎเนี่ย นะคะชาริออต มีเข้ามาแน่นอน อืมถ้าท่านรอใครอยู่คนที่อยู่ทางไกลบางบางท่านนี่ตอนนี้ มันจริงไหมที่บางทียังไม่เห็นหน้ากันบางคนแค่คุย ศึกษากันอยู่สามถ้วยกับชาริออตอาจจะอยู่ห่างกันเพราะระยะทาง ไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรืออยู่คนละประเทศนะ ท่านรออยู่ท่านสมหวังเขาจะติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนและจะพัฒนาความสัมพันธ์มีการนัดเจอกันได้ ตามไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ขอให้สมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะอ่ะเรามาขยายความต่อ พื้นดวงคุณเป็นแบบนี้นะคะ คนคนนี้จะยังไงต่อเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับชาวพิจิกขอ ดูความรู้สึกของคนที่พิจิก ดิวอยู่หรือคุยอยู่เนี่ย นะเขาเป็นไพ่ The Hermit การศึกษาการค้นคว้า การที่อยากศึกษาคุณนั่นแหละ Empress เขามองคุณเป็นคนสวย สง่านะคะมีความจริงใจจริงจังเป็นคนเก่งมีความสามารถ มีการศึกษาดีนะแต่ถ้า มองมุมกลับ นะคะถ้าคุณเป็นชายเขาก็จะมองว่า คุณมีความรู้ดูภูมิฐานและให้เกียรติผู้หญิง มีความยุติธรรมอ่าก็ต้องมองมุมกลับแบบนั้นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะเขาก็เหมือนกับว่า อืมต้องการที่จะ ดูคุณให้มันมันแบบ ชัดเจนอะ ขอศึกษาขอแบบดูโดยเชิงลึกเลยนะอาจารย์มองไป เพราะดูสิลิ้นชักยังดึงออกมาดูทุกซอกทุกมุม <laughs> เอ่อคนคนคนนี้เป็นคนละเอียดจู้จี้จุกจิกหน่อยนะเป็นคนค่อนข้างมีระเบียบวินัยในตัวเองมาก นะคะชอบอะไรที่มันเปิดเผยแหละเขาคงไม่ชอบการ ปิดบังซ่อนเร้นหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเขาคบกับคุณเขาคงเปิด เปิดคุณอย่างแน่นอนเขาไม่ต้องการความ เจ็บปวดอีกแล้วเขาน่าจะเคยผิดหวังมา อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการความเจ็บปวดเขาต้องการคนที่มีความจริงใจให้เขาต้องการรักแท้นะคะ อืมเพราะเหมือนเขาอดีตน่าจะผิดหวังมาพอสมควรนะคนคนนี้เพราะฉะนั้น ก็หวังว่าคนพี่คนพิจิกจะสามารถเยียวยาใจเขาแล้วทำให้แบบ เขาเกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจคุณแล้วเปิดเป็นความรักเหมือนที่อาจารย์อ่านมาได้นะ เออนะคะอ่ะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ต่อนะคะพอดูว่าคนนี้น่าจะเป็นคนคนมีความสามารถคนเก่งบางคนเก่งงานแต่ อืมแต่ความรักกับ ไม่ค่อยสักเซสก็มีนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะก็เนี่ยอย่างคนนี้ก็เก่งนะแต่ทำไมความรักเขาก็ผิดหวังมาพอสมควร แนวโน้มความสัมพันธ์กับคุณเป็นไพ่เดอะซันเป็นไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะสมหวังละอย่างนี้นะคะ เป็นไพ่อัศวินเหรียญแปลว่าเขาต้องหยุดอยู่ที่คุณละ นะหนึ่งถ้วยก็ คุณเป็นหนึ่งในดวงใจเขาละ อัศวินเหรียญจูงม้ามากินน้ำก็หยุดพักตรงนี้แล้วไม่ไปไหนละเดอะซันเปิดตัวละอะไรประมาณนี้นะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เป็นภาพที่ไม่อยากเหนื่อยล้าอีกต่อไปแล้วขอพักที่ตรงนี้อ่ะจริงๆเห็นไหมฮะขอพักที่ตรงนี้ Wheel of Fortune นี่สองใบเลยแสดงว่าคุณต้องเป็นคู่แท้คู่ บุญบารมีกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนจริงๆนะในที่สุดแล้วก็เจอรักแท้ ที่จะ เปิดตัวกันจริงๆนะคะก็ขอให้สมหวังเหมือนไพ่ขึ้นนะคะชาวพิจิกเนาะ ใครก็ตามที่มาดูก็ขอรับพลังงานดีๆนี้ไปกันนะคะ ขอให้ดวงไพ่ที่เปิดมาไปเปิดดวงจริงๆของพวกคุณให้พวกคุณสมหวังใน ความรักเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ โอเคต่อไปยังไงขอไพ่คำแนะนำอีก รักเธอทั้งหมดของหัวใจว้าวดีมากเลย The Magician นักมายากล หนึ่งดาบอืมนะคะ ก็บางครั้งจะเอาความหมายที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ <laughs> อาจารย์มองจากหน้าไพ่กันแล้วกันนะคะก็แปลว่าการเริ่มต้นนะคะหมายเลขหนึ่ง สองใบหนึ่ง The Magician หนึ่งดาบนะคะเป็นการเริ่มต้นที่มันเหมือนกับอืมใช้ความ ใช้ความรู้ใช้ความรู้สึกของตัวเองใช้เซนส์ของตัวเองว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาเนี่ย นะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หนึ่งดาบเป็นการตัดสินใจที่ที่แน่วแน่ นะคะมันเหมือนกบไหมเนี่ย กบไม่ได้อยู่ในกะลาแล้วแหละอย่างเงี้ยเปิดตัวออกมาแล้วก็แปลว่าความรักคุณถูกเปิดออกมากันแล้วการเริ่มต้นใหม่ที่ดีและเป็นความรักที่ทุ่มให้หมดทั้งหัวใจได้การกอดนะเป็นภาพกอดเด็กไว้ในอ้อมกอดก็เหมือนความรักได้ ของพวกคุณจะได้รับการทนุถนอมซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ขอขยายความรักพวกคุณต่อนะด้วยไพ่ นางฟ้า Romance Angel ความรักของชาวพิจิกจะยังไงต่ออีกนะคะ First แปลว่าคุณมีเสน่ห์เขาอยากจีบอยากดูแลอยากเข้าหาคุณ Forgiving and learning ก็แปลว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหานะก็ให้อภัยกัน สุขทุกข์มันก็มีนะชีวิตคนเรานะคะผิดพลาดอะไรก็อภัยกันยกโทษให้กัน เรียนรู้กัน เยียวยากันในสิ่งที่ คนรักคุณอาจจะเคยเคย ผิดหวังเขาก็ไม่อยากผิดหวังอีกเพราะฉะนั้นจงให้ความ มั่นใจต่อกันให้ความ น่าเชื่อถือให้อีกฝ่ายเขาเขาเชื่อถือในเราได้มั่นใจในตัวเราได้เนี่ยควร ควรที่จะสร้างแบบนั้นนั่นแหละค่ะความรักนะคะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้มั่นใจ คุณก็จะสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นได้อย่างแน่นอน โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ